ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยคร
อื้อัหื
บ
สามเก้า
อ ชนคนโบกกูตายซะเนาะ
อ่า พอถัดจากช่างภาพคนแรกฮะ คนที่สองคนที่สองตัวนี้เป็นโค้งตัว S สวยมากครับ โค้งตัว S สวยมากครับ
เจอช่างภาพคนที่สามละอย่าลืมเก็บช่างภาพไปด้วย
ในรถสตาฟซีสองมีคนตดหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติเลยนะรอบนี้
ดีจ้า โอ้ยเจ้าหน้าที่อุทยานก็เป็นช่างภาพไปอย่างดีเนาะ
ตรงไหน ซ้าย staff B มาฝั่งนี้เลยนะครับ staff B มาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลยบรรยากาศได้อีกแล้วครับ หมอกเริ่มมา เดินหน้าอีกครับเดินหน้าอีกเดินหน้าอีก ได้ได้ได้พอ staff C ไปจอดไหนก็ไปครับไปหาที่จอดเลยหมอกเริ่มมาอีกแล้วนะอากาศกำลังดีไป
เดี๋ยว ฉันจะขึ้นขั้นไหน
คุณขึ้นไปดูหรือยัง
สวัสดีคุณ
ทางทางนี้หน้าหน้ามันอยู่ฝั่งนี้
เอาเหรอ อ๋อโอเค
ไม่คุณ
เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำที่ไหนมา
ห้องคือคนพิการ
ก็ออกไปไง
ไม่ใช่มันอยู่ข้างกันห้องน้ำผู้ชายอยู่ข้างกันมองไม่เห็นไม่คุณแล้วทีนี้คุณขึ้นขึ้นไปดูแล้วใช่ไหมไปโอเคเฮ้ยอากาศดีอีกแล้วสุดยอดเลยจริงๆลูกค้าดีใจมากเลยนะ ฝั่งนี้ก็คือเขาก็มาตั้งแคมป์กัน
ตั้งแคมป์ สวัสดีครับ
แม่ระเบียบไม่ต้องขึ้นมาเด้อเถ่าเร็ว
โอ้ feel ดีมากเลยครับผม
โอ้โหรถอนุรถ
ก็ห้ามคนเฒ่าขึ้นนี่นะป๋า
ดูเขามี car camp เนี่ย
เออ
ยอดอ่ะ
ตอนนี้ บี สี่ บี ห้า เข้าขบวนออกมาหรือยังครับ
ได้เนาะ
อืม
โอ้โห
เบอร์เบอร์วันสี่
ห้ามประกอบอาหาร
ที่มันต้องเอาเต้นมากางอย่างเขานี้
staff C แจ้งผมนิดนึงครับ staff C เข้าขบวนครับ เข้าขบวนหมดแล้วใช่ไหมครับรออีกสองคันครับ
มาจากไหนเนาะมากางเต็นท์
ครับป๋า
นี่เป็นความโชคดีของหัวหน้าเมย์เขานะ
ทำไมล่ะ
อุทยานไม่มีใครไงเขาได้ตังค์กับทริปเราไง
อีลำครับ
เคยเคยเคย ระเบียบเคยทันไหมอีรับคอปเตอร์
โอ้วนตามผมมาเลยนะเราจะตั้งแบบพร้อมออกกันเลย
นี่นะเขาให้ขับรถมาแค่นี้นะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังตั้งรูปขบวนกันอยู่นะ จุดแรกจุดแรก ไว้ <laughs>
ไอ้นี่เท่าไหร่ว่ามันขาวหมดหมอก
เพราะแต่ก่อนเราก็ต้องมาจอดรถตรงนี้ถูกไหมแล้วก็นั่งรถรางมาใช่ไหมครับแล้วก็ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เราก็มาขึ้นรถรางตรงนี้อีก
ทุกคน
ยัง
เอาแล้ว ไม่ใช่เหรอ
ลานหินงาม
นึกว่าเขาหัวโล้น
คนละเขา คนละเขากัน
อ่ะแล้วก็มาผาหินงามครับ แล้วก็เดี๋ยว จะเดินขึ้นไปดูจากระยะทางเมื่อกี้ประมาณหนึ่งร้อย
เซลล์เซลล์ช่องคุณนะพูดมันจะขาดใจตายแล้วอะ
เริ่มมีเสียงลมหายใจแล้ว
จริงและหินมันใหญ่มากเลยคุณ โอ้
ไปดูซิเป็นยังไง มาถึงแล้ว เขาบอกว่า มันเป็นหินที่ถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ตะกอนตะกันอะไรนะ ตามกาลเวลา มันก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้
มันเหมือนนะ
เออ ใช่ครับ เพราะถ้าเราสังเกตดีเราจะเห็นนะครับ ตรงเขาหัวโล้นเนี่ย
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดลูก
มัน มันมันมัน
ชัยภูมิก็มีเขาหัวโล้นนะเนี่ย
มัน มันคนละเขากันไอ้คนละจังหวัดกัน มันก็ตามจังไอ้เขาหัวโล้นเนี่ย
นู่นไปไปดูนู่นดีกว่าเบอร์ครับดีกว่าไป
น่าไม่รู้เหมือนกันวะ
มันเหมือนผักติ้วนะ
พี่ต่ายลองชิม
เอา
ไม่เขาไม่ให้เด็ดดิ
เอาดิ
ก็กินคาต้นไงพี่
สักใบไม่เป็นไรหรอก
ไม่เด็ดยังกินคาต้นเลย ครับ
ชิม ป่ะป่ะ
ไม่นี่ดีนะที่ว่ายังเป็นหมอก
เบอร์ครับเบอร์ครับน่าไปกว่านี้
ถ้ามาแบบร้อนๆ
ไปไปดูลูกฟุตบอลก่อนไหมฟุตบอลโลกอะ
ป้าเดินไปแบบห้าสิบเมตรหนูเหนื่อยแล้ว
เอ้า
หนูรอป้าตรงนี้แหละ
ในลูกฟุตบอลโลกไงไปไปไป
นู่น คุณพัชรินฝั่งนู้นฟุตบอลโลก
ไป ไปกล้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูหิน FIFA World Cup กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเซลล์ต้นไปแล้วเดี๋ยวเราเดินตามไป เราไปดูเซลล์
ไม่ออกไปทางนู้นอีกเดี๋ยวขับรถไป
เดี๋ยวเราไปดูเซลล์เบาหวานกันนะครับ โอ้โห
ตรงนี้แค่เดินเดินหินเดินหินงาม
พอดีเลยคุณวัชรินทร์ คุณก็ถ่ายผมบ้างมา ตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้มีชื่ออยู่ต้นมาตรงนี้
ฟีฟ่า หินฟีฟ่านะครับจะเหมือนถ้วยถ้วยฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดไหมไม่แน่ใจ
พม่าครับหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ที่ที่ฝรั่งเศสจัดไหม
อันนี้หินหินมาจากฝรั่งเศส
เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ
ลูกค้าคาราวานท่านใดต้องการยาพาราเซตามอลนะฮะ ที่ staff เอ หนึ่งที่อ่าอยู่ที่ staff A นะฮะที่ staff A ท่านไหนต้องการ
ยาแก้แพ้ก็มีนะคะแก้แพ้แก้หวัด
อยากได้ยาแก้แพ้ใจอ่ะ
เออได้ เอซีก็มีค่ะมีคอเต้นยาได้สามอัน
พาลูกค้ากลับที่พักกัน ถ้าในกรณีเป็นทางลาดชันแบบนี้นะครับเราสามารถตกเป็นเกียร์ว่าง ไม่ใช่เกียร์ว่าง <laughs> เป็นเกียร์ธรรมดา <laughs> เนี่ย
ไหลไปเลย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งกดตัวลงทางลาดชันด้วยตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้จุดไหนมี
ลูกค้าท่านใดอยากได้หญ้าไปให้งัวนะครับ
เนี่ยอันนี้คือก็ทำงานนะถ้ากระพริบกระพริบเนี่ยคือทำงาน
จอดรถเกี่ยวใส่ท้ายรถได้นะครับ
คนท่านใดอยู่ใกล้ พี อาร์
จะไม่ให้เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะ
สองวแปด